ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาปรารภกันถึงเรื่องวิชาสามต่อไป ความจริงวิชาสามที่เราจะฝึกนี่เป็นวิชาสองเท่านั้น อันดับต้นในช่วงแห่งฌานโลกีก็มีอยู่วิชาสองคือหนึ่งทิพจุขยานสองปุเพนิวาสานุสติญาณ ในเรื่องของการวิธีฝึกที่จุขยานก็ว่ากันมาอย่างคร่าวๆ แต่ถ้าว่าที่พูดมาแบบคร่าวๆนี้ก็เป็นการหนักมากแล้ว คนที่เขาปฏิบัติจริงจังไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้ เพราะว่าท่านเอาดีกัน ท่านจับเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านเอาชีวิตเข้าแลกกัน ว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไป ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลย อภิญญาหกหรือปริสัมมิทายานความเป็นพระอรหันต์ย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุน แม้แต่อยู่ในมุ้งแล้วก็ทำได้ อยู่ในกลางไร่กลางนาเราก็ทำได้ กำลังไถนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังหาบข้าวกำลังดายหญ้ากำลังจูงควายกินน้ำ กำลังแบกหาบของไปขายเดินไปรับราชการนั่งอยู่ ในเก้าอี้ที่ทำงานกำลังทำการค้าขายก็ทำได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหน งานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชิน ทำอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้กันจริงๆนะขี้เกียจ ถ้าศัพท์ภาษาโบราณเขาเรียกกันว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิบประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลย เมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอิทธิบาทสี่เป็นเรื่องสำคัญ ฉันทะมีความพอใจ พอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้น เวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทำทันที เวลาทำก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีอวดชาวบ้านหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้นึกถึงคำภาวนานึกสภาพที่เราต้องการ ไม่เห็นจะยากลำบากอะไร เราไม่ปล่อยให้อารมณ์ของเราว่างไปโดยไร้ประโยชน์ ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดี มันดีเร็ว เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทำงานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจ ภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคำภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่ เป็นอันว่าเราไม่ปล่อยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สดใสไปในด้านของอกุศล อารมณ์จิตมันก็ได้ตอนนี้เวลาใช้ เวลาใช้ทิพยคุยาน ถ้าใหม่ๆก็อย่า เรียกว่าอย่าปรามาสเกินไปหรือว่าอย่าทะนงเกินไป เราเคยทำใจของเรายังไง จิตอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิด ทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทำอย่างนั้น อย่างเช่นเราจับเตโชกสิณก็ดี โอทาตกสิณก็ดีอาโลกสิณก็ดีพุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทธรูป หรืออะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอารมณ์นั้นอยู่ ให้ภาพนิมิตทรงตัวอยู่แจ่มใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาด เราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้ง การทำอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ถ้าว่าไม่เป็นไร พอนานๆไปมีอาการคล่องนึกปั๊บภาพเกิดปุ๊บดูได้ปั๊บรู้ได้ทันที หนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้พับภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันที เพียงแค่แค่ขณะจิตเดียว แต่ได้ว่ายังไม่คล่องต้องคุมอารมณ์ให้ดี แต่ขืนภาพนิมิตก็เกิดขึ้นทันทีทันใดนั้นเสียแน่ ไม่เช้าปลาทานก็กิน นี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดี ภาพจะแจ่มใส จับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะพึงได้แล้วก็นึกต่อไปว่าต่อนนี้ไปเราต้องการดูนรกขุมไหนล่ะ ต้องเลือกเป็นขุมๆแต่ขอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลเพลิงพรึบไปหมด เลยเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่ได้ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทำใจให้เป็นกลางเสียก่อน ทำจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปนึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อน อารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันที เนี่ยก็ทรงอารมณ์ความดีเข้าไว้ คืออารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอกคตารมณ์อารมณ์เป็นกลางจับภาพนิมิตให้แจ่มใส และต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหน ภาพนั้นจะปรากฏกับจิตไม่ใช่ปรากฏกับตา และเกิดถ้ามีความชำนาญจริงๆก็เหมือนกับปรากฏกับตา ถ้าเวลาคนมาเกิดสัตว์มาเกิดแล้วก็อยากจะทราบว่าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่ ภาพนั้นก็ปรากฏ อย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูปปาตญาณ ก็คือทิพยคุยานนั่นเอง นี่ถ้าจะต้องการใช้ทิพยคุยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ เราต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้ เราต้องการคุยกับสัตว์นรกก็ได้ เราต้องการคุยกับนายนิรยาบาลก็ได้ เราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก็ได้ ต้องการเห็นอสุรกายคุยกับอสุรกายก็ได้ ต้องการเห็นสัตว์เดรัจฉานคุยกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ต้องการเห็นคน หรือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทำได้ ต้องการเห็นพรหมแล้วจะพูดกับพรหมเราก็ทำได้ เอาแค่พรหมก่อน เพราะอารมณ์ฌานนี้แค่พรหมอย่าเพิ่งย่องไปพระนิพพาน ถ้าอารมณ์อย่างนี้ถ้าก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแล้วสวยแล้ว แค่ฌานโลกีอย่าเพิ่งพูดกันเรื่องถึงนิพพาน แค่บางคนศีลห้ามันยังไม่ครบ เถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นใช่คอเป็นเอ็น คุยกับหมงชงเฉงรู้นิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไอตัวเองจะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อศีลห้ามันไม่ครบมันตกนรกกันแน่นี่ จะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพพาน แม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสาร บางทีโอ้โหคุยขู่ เคยคุยอาจารย์ทั้งหลายแพ้มาเยอะแล้ว นี่เคยได้ฟัง ไล่สะแพ้มาหาจุดจบไม่ได้ฟังไปฟังมาเอ๊ะถ้าก็เลยคิดในใจ ว่าคนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกไม่ได้รู้อะไรเลย แกคุยออกนอกลู่นอกทางไปใครเขาจะสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอก แกไม่ได้เข้าทางไถไปทางโน้นไถไปทางนี้ หาจุดที่แน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกัน ก็รวมความพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไร คนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกธรรม บ้าลาภบ้ายศบ้าสรรเสริญบ้าสุข ถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพยคุยาน ไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขา เพราะเรามันเริ่มปลดบ้าเสียแล้วนี่ ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปเสียเลย ที่ตามพระโบราณนั้นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร คือแพ้ยอมโดยไม่ยอมทำความชั่วโดยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้ประเสริฐ คนชนะด้วยกำลังของความชั่วเป็นมารมารแปลผู้ฆ่าความดี เราก็ยอมแพ้เสียดีกว่า นี่เป็นอนุว่าอารมณ์รู้ในด้านทิพยคุยาน ถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ถึงแปดอย่าง เกินหนึ่งทิพยคุยานถ้าเราได้จนคล่อง ก็ตามที่พูดมาแล้วต้องการจะเห็นสัตว์นรกคนได้คุยกันได้อยากจะรู้ว่าแกทำไมจึงเกิดมา เมื่อเป็นมนุษย์แกทำอะไรมาจะมาตกนรกแบบนี้แล้วก็ถามเขาได้แล้วก็พูดเขาได้ ตัวอย่างที่พระมหาโมคคัลลานะท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติ แต่นั่นท่านใช้ปัญญาสมาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่ใช่ทิพยคุยาน แต่ทิพยคุยานนี่องค์สมเด็จพระพิชิตมารก็บอกว่าทำได้ เหลือท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ก็มีถมเถไป ท่านก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้ อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอยากจะเห็นอสุรกายคุยกับอสุรกายนี่เป็นเรื่องของทิพยคุยาน คำว่าทิพย์ตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดี ถ้าสมาธิทรงตัวไม่นานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้หายไปเสียแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่ เพราะการจัดตั้งเวลาของสมาธิเป็นของสำคัญ เป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยาน การรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนเกิดบนสวรรค์เกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคน แล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนเรารู้ต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ใช้ทิพยคุยานนั่นแหละ เป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าจุตูปปาติญาณ รู้การเกิดและการตายของสัตว์ และการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ ก็ความจริงก็เป็นทิพยคุยานนั่นเอง ตอนนี้มาอีกญาณหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอันนี้รู้สึกว่า จะยุ่งสักนิดแม้คนต้องการกันเหลือเกิน อยากจะรู้ว่าชาติก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรชาตินั้นเป็นอะไรชาตินี้เป็นอะไร แต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องกล้วยๆ สำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ำว้าสุก สุกก็ไม่งอมจัดนัก ยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยอร่อย แต่สำหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึกว่าหนักจัดไปหน่อย ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็กล้วยน้ำว้าดิบ ถ้าเป็นกล้วยสุกก็เห็นจะต้องเป็นกล้วยตานีกินยาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจเท่านั้นถ้ากำลังใจของเราดีที่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล ปุพเพนิวาสานุสติญาณแปลว่าระลึกชาติหนหลังได้ ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวานนี้ทำอะไรบ้าง เมื่อวันซืนนี้ทำอะไรบ้างเมื่อเดือนก่อนทำอะไรบ้างเมื่อปีก่อนทำอะไรบ้างถอยหลังไป จนถึงชาติที่หนึ่งที่สองที่สาม แต่มัวไล่เบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ทันกิน ถ้าจะให้ทันกินจริงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้ เป็นอันว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอย่างนั้นไม่ได้ หรือว่าชาติก่อนแต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไร ทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัว เอาจิตเขาตั้งเข้าเป็นเอาให้เป็นเอกคตารมณ์ให้สงบสงัดจริงๆเมื่อจิตสบายถึงที่สุด คลายจิตมาถึงอุปจารสมาธิ ก็คือใช้อารมณ์จิตคิดว่าชาติก่อนเราเป็นอะไรหนอ อารมณ์จิตก็จะบอกทันที อารมณ์จิตครั้งแรกบอกอย่างไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใช้อารมณ์คิดใคร่ครวญ ถ้าใช้อารมณ์คิดใคร่ครวญไม่จริงหรือไม่จริงตัวนี้พังแล้ว อุปาทานกิน เป็นอันว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆแต่มันฝืด ทางที่ดีทำจิตให้สบาย ก็นึกไปว่าไอ้ชาตินั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติที่สี่ สภาวะไม่ปรากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้น แล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทำอะไรบ้างเป็นคนในมีนิสัยใจคอเป็นยังไง ถ้ารู้ได้ตามนั้นก็พิสูจน์ให้ความจริงนิสัยใจคอจริยาในกี่ชาติกี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมด เคยเป้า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 อย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เป้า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 มาทุกชาติ สมมติเอานะเดี๋ยวจะหาอุตริมนุสธรรม เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าพระสาวกทิ้งนิสัยไม่ได้ มันก็ทิ้งกันไม่ได้ในทุกชาติ เป็นอันว่าถ้าเราต้องการปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ทำมันเรื่อยๆทำใจสบายๆเห็นขอทานนี่ก็เออเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะ ถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นขอทานจริงภาพเป็นขอทานมันก็จะปรากฏ ถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏ เคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขมาหรือเปล่า ถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้น คิดว่าจะกิเลสจริงๆมันก็จะปรากฏภาพถ้าเราเคยเป็นสุนัข เคยเป็นมาแล้วกี่วาระรูปร่างลักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมด ได้เคยเห็นคนที่เขารับราชการมีแง่งมีตำแหน่งมีธโนเบลอเบลอ จิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมหนอ ชาติไหนแต่งตัวยังไง ตำแหน่งอะไร จิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัด จริยาในสมัยนั้นมันจะปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือว่าจุตูปปาติญาณหรือว่าทิพยุคญาณก็ตาม ต่อไปพูดกันให้หมด อาตีตังสญาณ นะเดี๋ยวก่อน เจโตปริยญาณ การรู้วาระน้ำจิตของตนและรู้วาระน้ำจิตของบุคคลอื่น การรู้วาระน้ำจิตของตนนี่มีความสำคัญ ให้สมมติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสี เคยจิตอารมณ์ชั่วมีความกลุ้มจิตเป็นทุกข์มีสีดำและสีมัวมัว อารมณ์แจ่มใสความดีใจเกิดด้วยอำนาจธรรมปีติหรือด้วยอำนาจปีติคือความดีใจ จิตมีสีแดง จิตที่มีอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์เป็นอุเบกขารมณ์จิตวางเฉยมีสีใส ฝึกดูจิตของตนเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็น ฝึกดูจิตของตนอารมณ์จิตของตนว่ามันมีสีอะไร ถ้ามีสีอะไรแล้วก็ สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประณามว่าจิตนี้มันเลวมาก จิตอย่างนี้เขาไม่ใช้เป็นจิตเลวมาก ต้องเป็นจิตสีใส ถ้าจิตสีใสเราจึงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจเพราะได้ดีใจในดีใจด้วยอมิตรและคำชมใช้ไม่ได้เลว เป็นจิตที่เลวไม่ควรคบ ถ้ามันเป็นจิตมัว มันเป็นทุกข์ ไอ้จิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้เพราะอุปาทานยึดมั่นโน่นยึดมั่นนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเลว ก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นของเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้ นั่งอยู่ทุกวันทำความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกวาระมันก็ไม่ได้เหมือนกัน เราทำความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชา เพราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่านท่านไม่อยากดีท่านอยากให้ลูกน้องโกงเข้ามาให้กิน อยากให้ทุจริตคิดไม่ชอบอย่างนั้นท่านจึงจะท่านจะพอใจ ถ้าเราทำตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใส แต่ว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้ท่านไม่ชอบใจถูกด่าถูกว่าอารมณ์ขุ่นมัว นี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบวินัยจิตเลวใช้ไม่ได้ จะต้องรักษาไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใสสะอาดของจิตเหมือนแก้วที่ชำระล้างแล้วได้ดี นี่ถ้าจิตดวงนี้ปรากฏขึ้นก็แสดงว่าจิตเป็นอุเบกขาจิต นี่สภาพของจิตที่จะเข้าถึงอุเบกขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณาอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบ หรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้ เพราะว่าถ้าจิตของบุคคลผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส จิตที่ไม่มีเอาดีในเจโตปริยญาณ มองไปแล้วเหมือนกับก้อนเนื้อธรรมดา แต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกับเนื้อเนื้อที่เขาแล่แล้วนั่นแหละมันไม่ได้ความอะไร บางทีก็ดำบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกับเนื้อแดงแดงแล้วดีใจ ไอ้ดำดำมัวมัวมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ดีใจก็เสียใจมันก็เลวเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เลว เสียใจในโลกีวิสัยมันก็เลว รวมความว่าจิตนั้นทั้งจิตที่มองแล้วสภาพเหมือนกับเนื้อสดเลวหมด เป็นจิตเลวเป็นจิตที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่ประกอบไปด้วยความดี นี้ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกี และเราก็ได้ดูพวกเราเองสำคัญ เราก็เขาเหมือนกันไม่ต้องพูดพูดของใครก็เหมือนกัน ถ้าได้ฌานโลกีเข้าขั้นเข้าขั้นถึงปฐมฌาน จิตจะคล้ายกับแก้วหุ้มเนื้อ มันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ของความหนา มันแก้วหุ้มเนื้อข้างในเป็นเนื้อข้างนอกเป็นแก้วหุ้ม คือไอ้เนื้อนั่นแหละมันกลายเป็นแก้วก็เป็นหนึ่งในสี่ แต่เป็นฌานที่สองก็เป็นแก้วก็ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฌานที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นฌานที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวง อย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของฌานสี่มีเอกคตาโกเบกขาเป็นปกติ จิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิพย์จักขุญาณโอ้เป็นง่ายเหลือเกิน ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่า ถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วนะ ท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใช้อารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ ต้องหาทางเข้าถามถึงพระ ถามพระกันตอนไหน จับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐาน เรียกว่าภาพพระพุทธนิมิต จับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมายังไงเป็นคำตอบที่เราได้ปรากฏรับเอง แล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจำไว้เลยทีเดียว ว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงทุกประการจำภาพพระไว้ ถ้าทำอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอื่น ต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระอาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่าง อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับคืนวันนี้เดี๋ยววันนี้มองดูเวลาก็หมดซะแล้วนี่ เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบเอารอฟังวันหน้าต่อไป สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพลันเถิดสวัสดี